โอ้ย ไอ้มองกล้อง โอ้ยปวดท้อง เก้าขวบแล้ววันนี้เก้าขวบแล้ว อยู่มาถึงเก้าปีได้โอ้ยไม่น่าเชื่อ อืม วันนี้เปอร์เก้าขวบ พี่เบิร์ดอยู่เท่าไหร่เนี่ยหกสิบเท่าไหร่แล้ว อืม เกิดวันเดียวพี่เบิร์ดเลย อืมเอา อืมโอ้ยเหนื่อย ปวดท้องจัง พักตรงนี้ ดีกว่า เหนื่อยมานานร้องไงวะจำเนื้อไม่ได้ ได้ละ เพลงเก่า ปีสองห้าสามสาม ตอนนี้สองห้าหกสี่ โอ้ สามสิบเอ็ดปี เก่าจริง <laughs> อืม อืม แมวเป็นโรคไต แมวเป็นโรคไต ให้น้ำเกลือเกือบทุกวัน กินน้ำเกลืออย่างกับข้าวตอนนี้ เดี๋ยวก็หายปะ ดีขึ้นตั้งเยอะละ ไปดีกว่า